ถึงวันนี้อยู่สองเลยเนาะ
มัน
ยะกะอยู่ กำนันกุงกะอยู่
มันไปได้ด้วยกัน
ไปได้ด้วยกัน
มัน
สามัคคีกัน โอเคเลยวันนี้ ไม่มีปัญหาเลยกันเนาะ
ไม่
ไม่รบเลยกัน
ไม่มีปัญหาเลย
อยู่มันพี่มันน้อง
มัน
ดี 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 บายเอ็ด บายเอ็ดเลยขอเนาะ
บายเอ็ดเลย
ถึงอีห้าคนเลยไหม ห้าคนที่สาม
ไม่เอาเลย ไม่เอา
สองคนพอ
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย อยู่บายบาย บายบายตัวเนาะ
มัน แกตามกูเรียกว่านี่ เห็นว่าบังรักมาเลยมา แต่ว่ามาตามมาปุ๊บยาแกบอกว่า กูติดตามมาสองอันเนี่ย กูว่า อ๋อ นี่ของแท้ว่า นี่ตัวแท้เลย เห็นนี่ตัวนู้น กูว่ามันเนี่ย ติดตามมานั้น ลุงติ๊กต็อก ลุงเดียวกันนั้น กูว่ามันว่าแกมาเลยมากกว่า แกมันมาแค่ปีเลยกัน มันไม่รู้ไปไหน แกก็ไม่รู้ไปไหน เราก็ไปไหน ไปพัทลุงไปอยู่เป็นปีเลย แค่ปีเลยกัน
ผมเข้าใจว่าเติ้นอยู่พัทลุงเลย ถึงผมไม่ได้เข้ามา
มัน
พอไม่เติ้นผมไม่ขี้คร้านเข้าเลย แต่ว่าอย่างเติ้นไม่พรือเลย
มัน
เดี๋ยวพาเติ้นไปกินโน่นกินนี่ ออกไปโน่นไปนี่ได้
มัน
พอคนอื่นมายำโชว์ดีล่ะ
มัน
ไม่ร้อยเลย ไม่เติ้นไม่นุก